สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณ Kru Piyaporn อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.3 หน้าที่ 2 ถึงหน้าที่ 4 กันแล้ว นักเรียนลองมาตรวจคำตอบดูนะคะว่าที่นักเรียนทำถูกหรือไม่ ไปกันเลยค่ะ หน้าที่ 1 นะคะคำสั่งให้เติมคำตอบนะคะ มีตัวอย่างให้ดูด้วย ตัวอย่างมีแผ่นตารางร้อย 2 แผ่น แผ่นตาราง 10 3 แผ่น และแผ่นตารางหน่วย 1 แผ่น แสดงจำนวนอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ 231 นะคะ เขียนในรูปกระจายได้ เท่าไหร่คะ 200 บวก 30 บวก 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูในข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 มีแผ่นตารางอะไรคะ แผ่นตาราง 10 ทั้งหมดกี่ตารางคะ ทั้งหมดนักเรียนนับพร้อมคุณครูนะคะ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 และ 60 แสดงจำนวน 60 นะคะ ดูที่ตารางหน่วย ตารางหน่วยมีกี่แผ่นคะ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย และ 5 หน่วย แสดงว่าแผ่นตารางนี้ แสดงจำนวน ถูกต้องค่ะ 65 และสามารถเขียนในรูปการกระจายได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ 60 บวก 5 นั่นเองนะคะต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนสังเกตดูแผ่นตารางร้อยมีกี่ตารางคะ ช่วยกันนับพร้อมๆกันค่ะ 1 100 200 และ 300 ถูกต้องค่ะ 300 มีแผ่นตาราง 10 กี่ตารางคะ 1 ตารางก็คือ 1 10 นะคะ และแผ่นตารางหน่วยกี่ตารางคะ นับพร้อมๆกัน 1 10 2 10 3 10 4 10 50 และ 60 เพราะฉะนั้น แผ่นตารางนี้แสดงจำนวน เก่งมากค่ะ 316 และสามารถเขียนในรูปการกระจายได้ เท่าไหร่คะ 300 บวก 10 และบวก 6 นั่นเองค่ะ ไปต่อข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนสังเกตตารางร้อย ตารางร้อยมีกี่ตารางคะ คนเก่งตอบดังๆเลย ถูกต้องค่ะ 4 ตาราง 4 ตารางเท่ากับ 400 ใช่ไหมคะ และตาราง 10 กี่ตารางคะ 2 ตาราง เพราะฉะนั้นในรูปที่ 3 สามารถแสดงจำนวน เก่งมากค่ะ 420 และสามารถเขียนในรูปการกระจายได้ ถูกต้องค่ะ 400 บวก 2 10 2 10 หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 20 และ 0 หน่วย หรือจะเขียนได้อีกแบบก็คือเท่าไหร่คะ 400 บวก 20 นั่นเองค่ะมาดูข้อที่ 4 ต่อเลยค่ะ ข้อที่ 4 มีแผ่นตารางร้อยกี่ตารางคะช่วยกันนับ 100 200 300 400 และ 500 มีแผ่นตาราง 10ไหมคะ ไม่มีนะคะ แผ่นนี้แผ่นตารางหน่วยกี่หน่วยคะ ถูกต้องค่ะ 8 หน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพนี้แสดงจำนวน 508 และสามารถเขียนแสดงในรูปการกระจายได้ เท่ากับ 500 บวก 80 ขออภัยค่ะ บวก 0 หน่วยและบวก 8 หรือเขียนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ 500 บวก 8 นั่นเองค่ะ มาต่อในหน้าที่ 4 เลยนะคะคำสั่งเขียนกากบาท ทับภาพ ตัวเลข หรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนเดียวกัน นักเรียนดูนะคะ สังเกตว่าในแต่ละข้อจะประกอบไปด้วยช่อง 4 ช่อง ในช่อง 4 ช่องจะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ และภาพแสดงจำนวน นักเรียนมาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ภาพใดนะคะ ช่องใดนะคะ ที่เป็นจำนวนเดียวกันบ้างคะ เก่งมากค่ะ ช่องที่ 1 และช่องที่ 3 นะคะ คือตัวเลข 520 นะคะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ช่องใดคะ ที่เป็นตัวเลขตัวเดียวกันคะ เก่งมากค่ะ ช่องที่ 1 และช่องที่ 4 นะคะ แสดงตัวเลขอะไรคะ 308 นะคะ มาดูข้อที่ 3 ค่ะ ช่องใดบ้างที่แสดงจำนวนเดียวกัน ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 นะคะ คือแสดงจำนวน 132 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ช่องใดบ้างที่แสดงจำนวนเดียวกัน เก่งมากค่ะ ช่องที่ 1 ช่องที่ 3 แสดงจำนวน 980 นั่นเองค่ะ และต่อไปข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ช่องใดคะที่แสดงจำนวนเดียวกัน เก่งมากค่ะ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 และช่องที่ 4 นะคะ คือแสดงจำนวน 401 นั่นเองค่ะ ยังอยู่ในหน้าที่ 4 อยู่นะคะคำสั่งค่ะ วงล้อมรอบภาพตัวเลข หรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนมากที่สุด ในข้อนี้นะคะ แต่ละข้อประกอบไปด้วยช่อง 3 ช่องนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวเลขไทย ตัวเลขอาราบิก ตัวหนังสือ หรือแผ่นภาพแสดงจำนวน นักเรียนดูสิคะ ข้อไหนที่แสดงจำนวนมากที่สุดค่ะ ข้อ 1 ช่องใดคะ เก่งมากค่ะ 66 นะคะ มากที่สุด มาดูในข้อที่ 2 ค่ะ ช่องใดแสดงจำนวนมากที่สุดคะ เก่งมากค่ะ 311 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ภาพใดแสดงจำนวนมากที่สุดคะ เก่งมากค่ะ 680 ค่ะ ต่อไปมาดูในหน้าที่ 4 คำสั่งนะคะ วงล้อมรอบภาพตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนน้อยที่สุดค่ะ ในแต่ละข้อประกอบไปด้วย 3 ช่อง ในข้อที่ 1 ช่องใดที่แสดงจำนวนน้อยที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ 605 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ภาพใดช่องใดนะคะ แสดงจำนวนน้อยที่สุดค่ะ ถูกต้องค่ะ 103 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 ภาพใดช่องใดนะคะ แสดงจำนวนน้อยที่สุดค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน 811 นั่นเองนะคะ ตรวจคำตอบกันเสร็จแล้ว ถูกหมดใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย